ครับ กราบท่านอาจารย์ครับ บุคคลที่มีคุณสมบัติในในทางธรรมะที่สมควรที่จะบวชเนี่ยคืออย่างไรครับ
ต้องรู้จักว่าบวชคืออะไรนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคฤหัสถ์แล้วก็จะบวช
ใช่ครับ
อยู่ดีๆ ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วจะบวชทำไม
เป็นประเพณีนิยมกันไปแล้วสิครับ
ไม่ใช่ค่ะ เพราะเหตุว่าต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะคะ ว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้ถึงกิเลส แล้วก็รู้ว่าการดับกิเลสขัดเกลากิเลสเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากนะคะ ทรงแสดงพระธรรมสำหรับทุกคนที่ได้ฟัง พิจารณาเข้าใจ ความเข้าใจที่ถูกต้องจะค่อยๆละคลายความไม่รู้ ซึ่งเป็นมูลเหตุของกิเลสทั้งหลาย เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เห็นกิเลสของตัวเอง นะคะ แล้วก็จะบวช ไม่ใช่เป็นผู้ที่จริงใจและตรง เพราะบวชทำไม คำถามหนึ่งนะคะ สำหรับคฤหัสถ์ทั่วไปก็คือว่าบวชทำไม ถ้าตอบไม่ได้ สมควรบวชไหม บวชทำไม เพราะเหตุว่าการที่จะบวชไม่ใช่เป็นการที่จะไปนั่งสบายนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสบาย แต่ว่าเป็นผู้ที่เห็นกิเลสและก็เห็นโทษของกิเลส และรู้ว่าหนทางเดียวนะคะ ที่จะขัดเกลากิเลสก็ด้วยความเข้าใจพระธรรม เพราะฉะนั้นความเข้าใจพระธรรมของคฤหัสถ์เมื่อเทียบดูแล้วนะคะ กับผู้ที่มีศรัทธามากที่อยากจะใช้ชีวิตทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจธรรมะยิ่งขึ้น เพื่อที่จะได้ค่อยๆละคลายกิเลสได้สะดวกสบาย เพราะเหตุว่า ความเข้าใจทำให้สามารถที่จะเห็นโทษของอกุศลในเพศคฤหัสถ์ คฤหัสถ์เห็นโทษของความสนุกสนานไหมคะ
ก็ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ค่ะ ไม่ค่อยเห็นนะคะ ทุกวันก็ยังมีเรื่องสนุกนะคะ แล้วก็จากคฤหัสถ์จะไปเป็นบรรพชิต เป็นพระภิกษุที่จะเว้นนะคะ ไม่มีชีวิตอย่างคฤหัสถ์อีกต่อไป ด้วยประการทั้งปวง แม้ที่จะพูดเพื่อหัวเราะกันเล่น สมควรไหม
ไม่สมควร
ไม่สมควร แต่ชีวิตคฤหัสถ์เนี่ยค่ะ ก็หัวเราะกันเล่น และก็ทำทุกอย่าง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะคะว่า เพราะไม่เข้าใจ ว่าการบวชเนี่ยคืออย่างไร ต้องเป็นผู้ที่ตรงและก็จริงใจ ไตร่ตรองใคร่ครวญนะคะ ในการที่จะสามารถสละชีวิตเดิมๆ อย่างพวกเจ้าศากยะทั้งหลายเนี่ย ท่านสนุกสนานมีเครื่องบันเทิงมากมาย มีทรัพย์สมบัติมาก มีทุกอย่างมากนะคะ แต่ว่าสละได้ เพื่อที่จะขัดเกลากิเลส แต่ไม่ได้มีใครไปบังคับเลย เป็นอัธยาศัยจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่มีการเกณฑ์บวช ไม่มีการชักชวนบวช นี่เป็นสิ่งซึ่งทำไม่ได้ เพราะเหตุว่า ไม่ใช่บวชเพื่อที่จะไป ทำอย่างอื่นเลยนะคะ นอกจากว่าเข้าใจธรรมะโดยการที่ต้องศึกษาพระธรรม คนที่บวชแล้วก็ไม่ศึกษาพระธรรมได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับท่านอาจารย์ครับ
อย่างนั้นจะบวชทำไม แค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะ เพียงคำถามว่าถ้าบวชแล้วไม่ศึกษาพระธรรม บวช ได้ไหม บวชไปทำไมล่ะ ถ้าไม่ศึกษาพระธรรมคำตอบก็ชัดเจน
จริงๆ จริงๆต้องศึกษาพระธรรมก่อนที่จะบวช
แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่บวชนะคะ ยังไม่ทันได้บวช ก็กล่าวคำว่าขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่จะให้เข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยมั่นคงชัดเจนละเอียดยิ่งขึ้น เพราะเพียงคำสองคำเนี่ยไม่พอ ถ้าเพียงแต่บอกว่านี่คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่พอค่ะ เพราะยังไม่รู้ว่าพระคุณธรรมของพระองค์มากมาย แค่ไหน จากสิ่งซึ่งปรากฏนะคะ เหมือนรู้เหมือนเข้าใจทุกอย่าง ก็กลายเป็นสิ่งซึ่ง ไม่ได้เข้าใจอะไรเลย และเข้าใจผิดด้วย นี่แสดงเห็นว่านะคะ ต้องเห็นชีวิตที่มั่นคงในการที่จะเห็นความยากลำบากของการที่จะ เข้าใจธรรมะ เพราะเหตุว่าธรรมะเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมาก ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ นอกจากผู้ที่ได้สะสมความเห็นถูกความเข้าใจถูก เคยได้ยินได้ฟังมาแล้ว ไม่ว่าเพศบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ ด้วยเหตุนี้นะคะ การที่จะขัดเกลากิเลสไม่จำเป็นที่จะต้องบวช ก็สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ เพราะฉะนั้นคำถามที่น่าคิดที่สุดทุกยุคทุกสมัย อย่าเพิ่งไปบวชเลยนะคะ เพียงแค่ถามว่าจะบวชทำไม ตรงไหม ถ้าไม่ใช่เพื่อศึกษาพระธรรม ควรบวชไหม พระบวชไปทำไมล่ะคะ ไม่ศึกษาพระธรรม นอกจากศึกษาพระธรรมแล้วนะคะ ยังมีศรัทธาที่จะ ประพฤติปฏิบัติ ทางกายทางวาจา ขัดเกลากิเลสเป็นกิจวัตรประจำวัน ไม่ใช่ว่าเพียงแค่วันนี้นะคะ เรามานั่งนิ่งๆ สงบสงบกันสักหน่อยหนึ่งอะไรอย่างนั้น แล้วก็ไม่ทำอะไร นั่นไม่ใช่เลยค่ะ แต่ต้องเป็นผู้ที่ทุกวันตั้งแต่เป็นบรรพชิต จะต้องประพฤติปฏิบัติขัดเกลา โดยประพฤติตามพระวินัยบัญญัติ ซึ่งพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ที่ทรงบัญญัติด้วยพระองค์เอง ลองคิดดูนะคะ ย้อนกลับไปสมัยพุทธกาล พระนครสาวัตถี ตอนเช้าตรู่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาต คิดภาพ มีพระภิกษุ เดินตาม อากัปกิริยาอาการทั้งหมด ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะ พระภิกษุทั้งหลายเป็นศากยบุตร เป็นผู้ที่จะขัดเกลากิเลสโดยเห็นคุณประโยชน์ของการที่จะประพฤติตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นจะไม่มีการที่จะคึกคะนองนะคะ หรือว่าจะไปทำอย่างอื่นได้เลย เพราะฉะนั้นอย่างที่เราคิดถึงยังไม่ต้องไปถึงภิกษุนะคะ แค่สามเณร สามเณรนี่ต้องต่ำกว่าภิกษุ เพราะว่าไม่สามารถที่จะ ถึงความเป็นภิกษุ ได้ตามพระวินัยบัญญัติ หรือแม้ว่าจะมีอายุมากแล้วนะคะ แต่เป็นผู้ตรง ก็ไม่บวชเป็น พระภิกษุไม่อุปสมบท แต่ก็สามารถที่จะรู้ตนเองได้ว่า เพียงแค่ขัดเกลากิเลสอย่างสามเณรก็แสนยาก ที่จะต้องประพฤติเหมือนพระภิกษุทุกอย่าง เพียงแต่ว่าไม่ได้อาบัติ
ต้องครับ
ตามที่พระภิกษุต้องอาบัติทันทีที่ประพฤติผิดพระวินัย สามเณรก็มีพระวินัยของสามเณรนะคะ แล้วก็จะต้องมีการที่มี เสขียวัตร คือความประพฤติทางกายทางวาจาในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ เหมือนภิกษุทุกประการ ไม่ประพฤติได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับท่านอาจารย์
ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าแค่บวชเป็นสามเณรพอแล้ว จะทำอะไรก็ได้ จะสนุกสนานยังไงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่ตรงและจริงใจ สามเณรก็ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครชักชวนเชื้อเชิญ เพราะว่าทุกคนเห็นความ ที่พระศาสนาเป็นสิ่งที่สูงยิ่งนะคะ ละเอียดยิ่ง ขัดเกลาอย่างยิ่ง ต้องเห็นแก่ประโยชน์จริงๆ จึงสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยได้ เมื่อรู้อย่างนี้คนยุคนั้นไม่กล้าที่จะบวชอย่างคนยุคนี้ ที่จะไปชักชวนกันเป็นร้อยเป็นพัน เป็นหมื่นเป็นแสน ไม่มีในพระธรรมวินัย ที่เมืองไทยเราตอนนี้นี่ทั้งภิกษุและสามเณรใช่ไหมคะ ที่บวชกันเยอะๆ เพื่ออะไร คะ เห็นไหมคะ ว่าไม่มีความเคารพในพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ชาวเมืองสาวัตถี ชาวเมืองเวสาลี เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตพร้อมด้วยพระภิกษุ มีความเคารพยิ่งอย่างไร ว่าเป็นเพศที่ต่างกัน ตนเองไม่สามารถที่จะละอาคารบ้านเรือนอย่างนั้นได้นะคะ จึงมีศรัทธาที่จะอนุเคราะห์บำรุงพระภิกษุ เพื่อที่ท่านจะได้ศึกษาธรรมะ ประพฤติด้วยความเบาสบาย ไม่ต้องเดือดร้อนด้วยประการใดๆทั้งสิ้น มีที่อยู่ มีอาหาร มียารักษาโรค มีจีวร เครื่องนุ่งห่ม พอควร เห็นไหมคะ เพียงพอสำหรับบรรพชิต ถ้าภิกษุที่ต้องการอย่างคฤหัสถ์นี่ก็ไม่ใช่ละ เพราะว่าคฤหัสถ์ลองนับเสื้อผ้าดูนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็ต้องมีมากกว่าบรรพชิตแน่ และจะกลับให้เป็นอย่างนั้นตลอดชีวิต เห็นไหมคะ ขัดเกลาไม่ใช่ขัดเกลาวันเดียว แต่ว่าขัดเกลาตลอดชีวิต เพราะเหตุว่าตั้งใจแล้วที่จะขัดเกลากิเลสในเพศบรรพชิต เพราะฉะนั้นถ้าคฤหัสถ์ใดก็ตามนะคะ ไม่เห็นค่าของพระรัตนตรัย ที่จะ ไปเป็นพระภิกษุ โดยเต็มไปด้วยกิเลสอย่างคฤหัสถ์ คนนั้นคิดว่าทำได้ แต่ผู้ที่เห็นค่าอย่างยิ่งนะคะ รู้เลยว่าคฤหัสถ์ทำไม่ได้ ถ้าจิตใจไม่ได้สะสมมาเป็นอุปนิสัยใหญ่ ที่จะสละอาคารบ้านเรือนทรัพย์สินเงินทองความสนุกสนานทุกอย่าง และขัดเกลากิเลสนะคะ เหมือนพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งคนอื่น ถ้าพระภิกษุนั้นนะคะ ประพฤติตามพระธรรมวินัยทุกข้อ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นพระอรหันต์ หรือว่าไม่ใช่พระอรหันต์ เพราะความประพฤติไม่มีทางที่ใครจะรู้ได้เลยว่าผู้นี้ไม่ใช่บรรพชิต เพราะฉะนั้นเป็นการยากนะคะ เพราะฉะนั้นคฤหัสถ์เห็นบรรพชิตและกราบไหว้ด้วยความเคารพ ยิ่งเข้าใจพระธรรมวินัยมากเท่าไหร่ ความเคารพในเพศบรรพชิตก็ยิ่งมากเท่านั้น แต่ว่าถ้าไม่ใช่ภิกษุในธรรมวินัย ไม่ใช่ผู้ที่จะดำรงพระศาสนา แต่ทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งในเรื่องของธรรมะ และในเรื่องของวินัยด้วย เพราะเหตุว่าทำไมรักษาพระวินัยไม่ได้ เพราะไม่ได้เข้าใจพระธรรม ถ้าเข้าใจพระธรรมมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะต้องเป็นผู้ที่มั่นคงในการที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเท่านั้น เพราะฉะนั้นการบวชไม่ใช่ง่าย ไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ใครก็ทำได้ แต่ต้องเป็นผู้ที่เห็นเพศนี้เดินมา ต้องรู้ว่าผู้นี้มีอัธยาศัยใหญ่ ที่สละอาคารบ้านเรือนทรัพย์สมบัติ ศึกษาพระธรรมขัดเกลากิเลส เพื่อตนเองและเพื่อดำรงพระศาสนา จึงได้รับการเคารพนะคะ จากคฤหัสถ์ แต่ถ้าผู้ใดไม่เป็นอย่างนี้ จะเคารพไหม เคารพอะไร เพราะว่าเคารพต้องเคารพในคุณความดี แต่ถ้าไม่มีคุณความดีพอที่จะดำรงเพศบรรพชิต แต่กลับทำลาย โดยไม่รักษาพระวินัย และก็ไม่ศึกษาพระธรรมด้วย แล้วเคารพอะไร เคารพผู้ที่ทำลายพระศาสนา อย่างนั้นหรือ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องของคนหนึ่งคนใดนะคะ ที่จะกล่าวถึงพระพุทธศาสนาง่ายๆ เมืองไทยเป็นเมืองที่มีพระพุทธศาสนาเจริญมาก รุ่งเรืองมาก จริงหรือเปล่า ต้องเป็นผู้ที่ตรง ไม่ใช่ว่าเขาชมเรานะคะ เราก็เลยทำอะไรก็ไม่รู้ให้เขาชมมาก แต่ว่าไม่เป็นไปตามพระธรรมวินัย อย่างการบวชเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่ายุคนี้สมัยนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นไปตามพระธรรมวินัยเลย การบวชเป็นการสละ เป็นผู้สงบจากความติดข้อง ต้องไม่ลืมนะคะ เป็นผู้สงบจากความติดข้อง แต่ตอนที่จะบวชเนี่ยเป็นยังไงคะ มีการที่มีมหรสพต่างๆ พยายามที่จะเพิ่มความวิจิตรพิสดารให้มากขึ้น มีการบวชสามเณร ขี่ช้าง ขี่ม้า ด้วยการอุปสมบทก็ตาม ไม่มีในพระธรรมวินัยทั้งหมด แล้วเราทำอะไร เราเป็นผู้ที่ชื่นชม ในผู้ที่ไม่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย หรือว่าเป็นผู้ที่เห็นว่านะคะสมควรที่จะให้บุคคลที่จะ ชื่อว่าชาวพุทธเนี่ยค่ะได้ตื่น นะคะจากการหลับไหล ไม่เข้าใจพระธรรมไม่ศึกษาพระธรรมเพียงแค่เห็นผู้ที่ครองผ้า ใช้คำว่ากาสาวพัสหมายความว่ายังไงคะ
ผ้าย้อมน้ำฝาดครับ
เท่านั้นเองใช่ไหมคะผ้ากาสาวพัสแต่ว่าผ้าย้อมน้ำฝาดเนี่ยถ้าไม่มีคุณความดี ก็เหมือนคนที่ใส่ผ้าย้อมน้ำฝาดอื่นๆไม่ได้มีความต่างกันเลยเพราะฉะนั้นต่างกันที่คุณสมบัติคุณธรรมความรู้ความเข้าใจ ที่เหนือกว่าคฤหัสถ์ ด้วยเหตุนี้ก่อนอื่นนะคะคฤหัสถ์ควรที่จะเริ่มเข้าใจถูกต้องว่าพระภิกษุคือใคร มิฉะนั้นแล้วก็ไม่มีภิกษุในพระธรรมวินัย